ลือสะพัดอั้มพัชราภาเคาท์ดาวน์ปีใหม่ไร้เงาไฮโซโพกคนส่องไอจี unfollow แล้ว ถูกจับตามองความสัมพันธ์ขึ้นมาในทันที หลังจากนางเอกซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภา กับหวานใจไฮโซโพกประธานวงพรประภา ที่เมื่อช่วงคืนฉลองเขาดาวที่ผ่านมาทั้งคู่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน โดยที่ได้มีภาพสาวอั้มนั้นไปฉลองปีใหม่กับเอศุภชัย และเพื่อนๆ ซึ่งในคลิปที่เอศุภชัยลงในอินสตาแกรมช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พร้อมกับเขียนระบุแคปชั่นว่าเป็นปีแรกที่ได้อยู่ด้วยกันในรอบหลายๆปี รักเธอนะคะอั้มพัชราภา ซึ่งจากนั้นภายในคลิปอั้มก็ยังรีบตามไปร่วมวงกับเพื่อนๆที่กำลังรออยู่ โดยเอศุภชัยก็ได้โพสต์อีกคลิปที่สาวอั้มเดินเข้ามาในวงเพื่อนทำเอาเอเซอร์ไพรส์เลยที่อั้มมาปาร์ตี้ด้วยในคืนที่ผ่านมา และภายในคลิปอั้มยังกล่าวอีกว่าฉันจะบอกว่าฉันรู้ว่าทุกคนต้องเมาฉันอยู่ เรื่องของฉันมันใหญ่มาก ฉันรีบอาบน้ำแล้วพุ่งมาเลย ฉันสังหรณ์ว่าเพื่อนต้องเมาเรื่องฉันแน่ ตากระตุกฉันต้องมา ส่วนอีกคลิปที่เอศุภชัยโพสต์ขณะร้องเพลงวาดไว้กับอั้มพัชราภา ก็ได้มีการระบุแคปชั่นว่าเมื่อมีพี่เป็นสาวสองอย่างเรา เพื่อนสาวก็จะชอบร้องเพลงนี้แล้วเปลี่ยนเนื้อกัน ซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ปรากฏว่ามีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นถามกันสนั่นว่าเลิกกับไฮโซโพกแล้วหรือเปล่า อาทิเช่น เลิกกับไฮโซโพกแล้วเหรอคะ แซวแบบนี้ทำให้หนูคิดเลยว่าพี่อ้ำกับพี่พกเลิกกัน ไม่จริงใช่ไหม ตอนวันเกิดพี่อ้ำยังเห็นรักกันดีอยู่เลย พี่อ้ำห่างกับพี่พกแล้วเหรอพี่เอ พี่อ้ำดูเศร้าๆ ดูสนุกนะ แต่ตาไม่สนุก ตั้งแต่งานปีใหม่ที่บ้านพี่อ้ำแล้ว มองตาพี่อ้ำดูเศร้าๆ ซึ่งหลังจากนั้นเพจเจมอยร้อยแปดก็ได้โพสต์ข้อความว่าทำไมมีแต่คนมาถามซุปตาเลิกกับไฮโซหรือยังกลิ่นมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ คนเราไม่ได้เข้าดาวด้วยกันคงไม่ได้เลิกกันหรอกมั้งข่าวใหญ่ขนาดนี้รอถามแม่ละกัน และไม่จบเพียงเท่านั้นเหล่าแฟนคลับยังเข้าไปส่องอินสตาแกรมของไฮโซโพกก็พบว่าฝ่ายชายยัง follow นางเอกสาวอยู่ แต่ทว่าฝ่ายหญิงกลับไม่ได้ follow หวานใจหนุ่มแล้ว ซึ่งก็เกิดการถกเถียงขึ้นระหว่างชาวโซเชียลอีกครั้ง โดยบางรายกล่าวว่าแบบนี้ชัดเจนแล้วหรือไม่ เพราะสาวอ้ำ unfollow แฟนหนุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่บางรายก็มาแก้ข่าวแทนว่าปกติสาวอ้ำไม่ได้ follow อินสตาแกรมของไฮโซโพกอยู่แล้ว ตั้งแต่ช่วงที่คบกันแรกๆเพราะสาวอ้ำเคยให้สัมภาษณ์ว่าเวลาตนงอนหรือทะเลาะกัน จะชอบ unfollow ไอ จี คืนดีก็กลับมา follow ใหม่ตนเลยตัดปัญหาไม่ follow ไปเลยจะดีกว่านั่นเอง แต่อย่างไรข่าวลือเลิกรานี้จะเป็นจริงหรือไม่ก็ต้องรอสาวอ้ำออกมาชี้แจงต่อไปค่ะ